เมื่อตำรวจหนุ่มไฟแรงต้องถูกชวนเข้ามาทดสอบเพื่อเข้าหน่วยงานลับของรัฐบาลที่ตั้งมาเพื่อจัดการกับเอเลี่ยนที่จะมาสร้างปัญหาให้โลก ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปยังไง ติดตามรับฟังได้ใน Men in Black หน่วยจราชนพิทักษ์จักรวาล รถบรรทุกคันหนึ่งขับมาเจอเข้ากับด่านตรวจ ตำรวจก็สั่งให้หยุดพร้อมกับขอตรวจที่ท้ายรถ พอเปิดมาก็เจอกับคนต่างด้าวหลายคน อยู่ๆก็มีรถขับมาจอดและมีคนลงมาสองคน พวกเขาบอกว่าพวกเขาเป็นกองตรวจคนเข้าเมืองที่หกและจับหนึ่งในคนต่างด้าวออกไปคุยในป่าข้างๆ พอพวกเขาเอาผ้าคลุมออกก็พบว่ามันคือมนุษย์ต่างดาวชื่อไมกี้ แต่ชายที่คุยก็ไม่ได้ตกใจอะไร เขาถามเรื่องที่มันจะหนีข้ามประเทศ ในขณะนั้นตำรวจคนหนึ่งก็เดินมาเห็น ไมกี้เลยใช้จังหวะนั้นวิ่งเข้าไปหาตำรวจ แต่ก็ถูกชายชุดดำยิงจนตัวระเบิด กลุ่มตำรวจทั้งหมดก็เข้ามาถามกับชายชุดดำว่ามันคืออะไร เขาก็หยิบอุปกรณ์บางอย่างออกมา พร้อมกับใส่แว่น จากนั้นก็มีแสงแฟลชออกมาจากอุปกรณ์นั้น มันคือเครื่องลบความทรงจำ เขาได้บอกว่ามันเป็นระเบิดที่เกิดจากแก๊สรั่วใต้ดิน พวกตำรวจก็เชื่อ และทีมเก็บกวาดก็เข้ามา ชายคนที่ยิงเอเลี่ยน เขาชื่อเอเจนต์เค เขาได้เดินมาหาชายแก่ที่มาด้วยกัน ชายแก่คนนั้นคือเอเจนต์ดี ดีขอโทษที่ทำงานพลาด แต่เคก็เข้าใจ เพราะเขาแก่แล้ว ดีบอกว่าเขาคงคิดถึงงานนี้แน่ๆ เคบอกว่าไม่หรอก พร้อมกับใส่แว่นและหยิบเครื่องลบความทรงจำออกมาใช้ ตัดภาพมาที่ตำรวจคนหนึ่งกำลังวิ่งไล่คนร้ายอยู่ เขาได้ตามขึ้นไปจนถึงบนตึก แต่คนร้ายก็มีท่าทางแปลกๆ ในขณะที่เขากระพริบตาก็ไม่เหมือนกับคนปกติ คนร้ายบอกว่าเขาทำงานพลาดและเขาจะต้องถูกจัดการ เขาเริ่มเดินถอยหลังไปที่ขอบตึก ตำรวจบอกให้ใจเย็นๆ แต่คนร้ายก็กระโดดลงไปฆ่าตัวตาย ตัดไปที่บ้านในฟาร์มหลังหนึ่ง ก็มีอุกกาบาตตกลงมา พอเจ้าของบ้านที่ชื่อเอ็ดการ์ออกมาดู เขาก็เจอกับเอเลี่ยนตัวหนึ่ง มันได้ทำการถลกหนังของชายคนนั้น และใส่เหมือนกับเสื้อผ้า มันเดินเข้าไปในบ้าน เข้าไปหาภรรยาของชายคนนั้น และขอน้ำตาลผสมน้ำกิน ภรรยาที่ไม่รู้ก็บอกว่าเขาหน้าตาดูแปลกๆไป แต่เอเลี่ยนที่สวมหนังของเอ็ดการ์ก็ดึงหนังหัวของเขา มันทำให้ภรรยาตกใจจนสลบไป ภาพตัดกลับมาที่ตำรวจในตอนแรก เขาชื่อว่าเจมส์และเขากำลังโดนสอบสวน เรื่องที่ว่าเขาอาจจะโยนคนร้ายลงจากตึก เจมส์ก็ได้บอกว่าคนร้ายมีท่าทางแปลกๆ ไม่เหมือนคนปกติ เขากระพริบหนังตาสองชั้น หัวหน้าก็บอกให้เจมส์พักสงบสติอารมณ์สักสิบนาทีก่อน จากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา เธอแนะนำตัวว่าเธอชื่อลอเรนวีเวอร์ เป็นแพทย์นิติเวชที่พิสูจน์ศพของคนร้าย และเธอเชื่อสิ่งที่เขาพูด พร้อมบอกให้เขาไปหาเธอที่ห้องเก็บศพในวันที่ ยี่สิบหก เธอมีบางอย่างจะให้ดูก่อนที่เธอจะเดินออกไปเจอเค และถูกลบความทรงจำเคได้เข้ามาหาเจมส์และบอกว่านั่นมันเหงือกไม่ใช่ตาและถามว่ามันบอกอะไรเขาหรือเปล่าเจมส์บอกว่ามันพูดเกี่ยวกับโลกที่กำลังจะถึงกาลอวสานเคเลยถามว่าเมื่อไหร่เจมส์ก็ไม่รู้เคเลยถามว่าถ้าเห็นปืนนั่นอีกรอบจะจำได้ไหมเจมส์บอกว่าได้เคเลยพาเจมส์ไปที่โรงจำนำแห่งหนึ่งก่อนลงรถเจมส์ถามว่าเคเป็นใครเคเลยบอกว่าเขาคือเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลกิจกรรมต่างๆของพวกต่างดาวบนโลกแต่เจมส์ก็ไม่ได้เชื่อเขาพวกเขาเข้าไปข้างในก็เจอกับจี๊บเจ้าของร้านเคบอกว่าให้จี๊บเอาปืนให้เจมส์ดูแต่จี๊บก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ขายปืนเคเลยเอาปืนอวกาศของเขายิงเข้าที่หัวของจี๊บระเบิดกระจายเจมส์ที่เห็นก็ตกใจและเอาปืนจ่อไปที่เคแต่จี๊บที่เป็นเอเลี่ยนก็งอกหัวขึ้นมาใหม่มันด่าเคและยอมให้พวกเขาดูอาวุธเคถามเจมส์ว่าอันไหนเจมส์ที่กำลังอึ้งกับสิ่งที่เจอก็ค่อยๆรวบรวมสติและหันไปมองรอบๆก่อนจะเจอปืนอันเดียวกันกับที่คนร้ายที่เขาวิ่งไล่ตอนแรกใช้เคบอกว่ามันคือปืนสลายธาตุพอออกมานอกร้านเจมส์ก็รู้สึกช็อกมากๆเคที่เห็นเลยเข้ามาลบความทรงจำของเขาตัดภาพไปที่ร้านอาหารเคก็ได้มานั่งกินข้าวกับเจมส์ที่โดนล้างความทรงจำไปก่อนเขาจะกลับเขาได้ให้นามบัตรพร้อมที่อยู่กับเจมส์และนัดเจอเขาพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าตัดกลับไปที่บ้านของชายที่ถูกเอเลี่ยนฆ่าก็ได้มีคนกำจัดแมลงขับรถมาที่บ้านมันได้ฆ่าเขาและเอายานของมันขึ้นไปบนรถวันต่อมาเจมส์ได้มาสถานที่ที่เคนัดไว้พอเขาเข้ามาก็เจอกับเซธเขาเป็นหัวหน้าของที่นี่และทหารอีกหลายคนพวกเขาคือสุดยอดจากแต่ละหน่วยและเคที่ยืนดูอยู่จากอีกห้องหนึ่งและนี่คือการหาสุดยอดของสุดยอดเพียงคนเดียวที่จะได้เข้าร่วมหน่วยรอบแรกเป็นการทำข้อสอบแบบง่ายๆแต่กระดาษกับดินสอที่ให้มาก็ดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคเจมส์ที่เห็นโต๊ะกลางห้องเลยลุกไปลากมาทำให้เกิดเสียงดังแต่เขาก็ผ่านไปถึงรอบสุดท้ายเซตให้ปืนพวกเขาคนละกระบอกและมีภาพจำลองของเมืองที่มีเอเลี่ยนหลายตัวกับเด็กผู้หญิงหนึ่งคนทุกคนต่างยิงไปที่เอเลี่ยนเจมส์ดูอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิงไปที่กลางหัวของเด็กผู้หญิงเซตเลยเข้ามาถามเขาว่าทำไมเขาถึงเลือกยิงเด็กผู้หญิงเจมส์พูดไปพร้อมกับชี้ที่เอเลี่ยนตัวหนึ่งเขาบอกว่ามันก็แค่ออกกำลังกายอีกตัวหนึ่งกำลังจามเฉยๆแต่เด็กผู้หญิงตัวเล็กที่ถือหนังสือควอนตัมฟิสิกส์มันแปลกเกินไปสำหรับเด็กเธออาจจะมีแผนอะไรบางอย่างเซตที่ได้ฟังก็ยิ้มออกมาเขาเดินไปหาเคและถามว่าแน่ใจจริงๆแล้วนะว่าต้องเป็นเขาเคบอกว่ามั่นใจจากนั้นทุกคนยกเว้นเจมส์ก็ถูกเซตพาไปลบความทรงจำเคได้เล่าให้เจมส์ฟังว่ารัฐบาลได้ก่อตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาเพื่อติดต่อกับเอเลี่ยนนอกโลกและมีการติดต่อครั้งแรกในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด พวกเขาเป็นผู้ลี้ภัยข้ามกาแล็กซี่และต้องการใช้โลกเป็นเขตปลอดการเมือง และหลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆ พวกเขาเลยปกปิดยานลำที่นั่งมาทำให้เป็นเหมือนการจัดแสดงสินค้าโลก เจมส์ที่ได้ฟังก็ไม่เชื่อ จนเขาเดินเข้ามาเจอกับห้องห้องหนึ่งที่มีเอเลี่ยนหนอนกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งกินกาแฟอยู่ แถมมีตัวหนึ่งสูบบุหรี่ด้วย เจมส์ที่เห็นก็อึ้งจนพูดไม่ออก พวกเขาได้มานั่งคุยกัน เคบอกว่าโลกนี้มีอะไรอีกหลายอย่างที่พวกเรายังไม่รู้ ก็ได้ให้เวลาเจมส์ตัดสินใจหนึ่งคืน ตัดภาพมาที่เอเลี่ยนเอ็ดการ์มันกำลังขับรถเข้าไปที่เมือง วันต่อมาเจมส์ก็เจอเคที่มารอเขาอยู่ เคได้แนะนำให้เขารู้จักกับฐานปฏิบัติงานของ เอ็ม ไอ บี เคพาเจมส์เดินดูรอบๆ รวมถึงห้องที่เก็บของที่ยึดมาจากเอเลี่ยน แต่เจมส์ก็สนไปจับลูกบอลทำให้มันกระเด้งออกไปข้างนอกและชนกับทุกอย่างจนเละ เคพาเจมส์เข้ามาดูจอที่มีรูปของคนดังในโลกเยอะแยะมากมาย เคบอกว่าพวกเขาก็เป็นเอเลี่ยน เจมส์บอกว่าเขาไม่แปลกใจ เพราะเขาก็คิดว่าครูตอนป สาม ของเขาเป็นเอเลี่ยนเหมือนกัน เคบอกว่าใช่ เธอมาจากดาวพฤหัสพร้อมกับเปิดคลิปของครูเขา จากนั้นเซธก็บอกให้เจมส์ไปเปลี่ยนชุด เขาเปลี่ยนเป็นชุดสูทพร้อมแว่นดำสุดเท่ เคได้ทำการลบตัวตนของเขา พร้อมกับเปลี่ยนชื่อของเขาให้เป็นเจ้าหน้าที่เจ และตอนนี้เซธบอกว่ามีเอเลี่ยนลักลอบเข้ามาในโลก เซธมอบหน้าที่นั้นให้เค และสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น มันแจ้งว่ามีเอเลี่ยนกำลังจะออกนอกเขต เซธให้เคไปดูและให้พาเจไปด้วยเพื่อเรียนรู้งาน เคพาเจขึ้นมาบนรถ เจก็บ่นว่ามีเทคโนโลยีตั้งเยอะแยะ ทำไมขับรถเก่าๆ เคบอกให้เจคาดเข็มขัด แต่เจก็ยังบ่นไม่เลิก เคเลยเหยียบคันเร่งทำให้รถพุ่งออกไปเร็วมาก เร็วเกินไปสำหรับรถเก่าๆ ภาพตัดมาที่เอเลี่ยนเอ็ดการ์ มันกำลังมาถึงเมือง และกำลังไล่ตามชายแก่คนหนึ่งที่อุ้มแมวอยู่ เขาเข้าไปในร้านอาหาร พบกับชายตัวสูงคนหนึ่งและนั่งคุยกันทำให้รู้ได้ว่าพวกเขาคือเอเลี่ยนชายตัวสูงเขาเป็นองครักษ์ของชายแก่ และกำลังจะพาชายแก่หนี เพราะมีแมลงมาบนโลก ก่อนที่ทั้งคู่จะคุยเสร็จ เอเลี่ยนเอ็ดการ์ก็ฆ่าพวกเขาโดยการใช้หางแทงไปที่คอของทั้งคู่ และมันก็หยิบกล่องไป แมวของชายแก่ก็ขู่ แต่มันก็ไม่ได้สนใจอะไร และรีบออกจากร้านไป ตัดกลับมาที่เคและเจ ก็ได้มาเจอกับเอเลี่ยนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรจจี้ เขากำลังพาเมียออกจากเมือง และเมียเขาก็กำลังจะคลอด เคเลยสั่งให้เจทำคลอด หลังจากนั้นเคก็ถามเรจจี้ว่าจะไปไหน เรจจี้บอกว่าพวกเขากำลังจะออกจากโลก เพราะไม่ชอบเพื่อนบ้าน เคเลยถามว่าเพื่อนบ้านที่หมายถึงก็คือตัวที่ลักลอบเข้ามาในโลกใช่ไหม เรจจี้ยังไม่ทันตอบ เจก็ทำคลอดลูกเขาได้พอดี มันเป็นเอเลี่ยนปลาหมึก เคได้ไปเห็นในหนังสือพิมพ์ มีข่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเอเลี่ยนขโมยหนังของสามีเธอ เคและเจเลยขับรถไปที่บ้านของเธอ เธอเล่าว่าสามีของเธอเหมือนโดนขโมยหนังไปสวมเป็นเหมือนชุด และยังขอน้ำผสมน้ำตาลไปกินด้วย พอได้ข้อมูล เค ก็ลบความทรงจำของเธอและไปตรวจสอบจุดที่ยานตกเจถามเคว่าเมื่อไหร่เขาจะมีเครื่องลบความทรงจำบ้างเคก็บอกว่ายังอีกนานและเขาก็รู้ว่าเอเลี่ยนที่แอบเข้าเมืองมามันคือแมลงตัดมาที่ห้องเก็บศพตำรวจศพของชายแก่และชายตัวสูงถูกส่งมาเก็บไว้ที่นี่แต่แมวก็ยังตามมาด้วยลอเรนที่ผ่าพิสูจน์ศพก็พบว่ามันมีอะไรแปลกๆเคกับเจก็เข้ามาพอดีและขอตรวจดูศพก่อนที่เจจะพบว่ามันเป็นยานพาหนะของเอเลี่ยนตัวเล็กเผ่าอากิเลียนและเขากำลังจะตายก่อนจะตายเขาได้บอกว่าต้องป้องกันสงครามกาแล็กซี่ที่โอไลออนเบลเคเห็นลอเรนก็เลยลบความทรงจำของลอเรนไปสองรอบเจเลยถามเคว่าเคยลบความทรงจำของเขาไหมเคก็บอกว่าไม่ตัดภาพมาที่เอเลี่ยนเอ็ดการ์มันเปิดกล่องที่ขโมยมาแต่ก็เจอเข้ากับเพชรทำให้มันโมโหมากตัดกลับมาที่ฐานเซตก็ตรวจดาวเทียมและเจอว่ายานรบของกองทัพอากิเลียนกำลังมาที่โลกเพราะเจ้านายของมันถูกฆ่าเซตเลยบอกให้เคกับเจไปที่ร้านของเอเลี่ยนตัวเล็กที่ถูกฆ่าเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับโอไลออนเบลพอทั้งคู่มาถึงก็เจอกับเอเลี่ยนเอ็ดการ์พวกเขาเลยยิงต่อสู้กับมันแต่มันก็หนีไปได้และตอนนี้เอเลี่ยนทั่วโลกกำลังเตรียมอพยพกันหมดรวมถึงแก๊งเอเลี่ยนหนอนในฐานมันก็กำลังจะหนีไปและเอาบุหรี่ไปด้วยทางเซตก็ได้ข้อความจากยานรบว่าให้ส่งกาแล็กซี่ให้พวกมันไม่อย่างนั้นพวกมันจะทำลายโลกตัดมาที่เคกับเจพวกเขาก็มาหาเอเลี่ยนหมาที่ชื่อแฟรงค์เคได้ถามเกี่ยวกับกาแล็กซี่โอไลออนเบลแฟรงค์บอกว่ามันคือขุมพลังซับอะตอมและพวกแมลงจะมาชิงเอามันไปถ้าแมลงได้ไปพวกอากิเลียนก็จบเจเลยถามเรื่องโอไลออนเบลตอนแรกแฟรงค์ก็ไม่ยอมพูดเคเลยจับแฟรงค์เขย่าจนมันยอมบอกว่ากาแล็กซี่อยู่ที่โลกมันมีขนาดเล็กแต่มันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรและรีบไปขึ้นยานออกนอกโลกเจได้สังเกตเห็นแมวตัวหนึ่งและเหมือนจะนึกอะไรได้ตัดภาพมาที่ลอเรนเธอก็เล่นกับแมวที่มากับศพเอเลี่ยนตัวเล็กและสังเกตเห็นว่าที่ปลอกคอมันมีกาแล็กซี่อยู่สรุปก็คือโอไลออนก็คือชื่อของแมวและเบลก็แปลว่าปลอกคอนั่นเองครับอยู่ๆเอเลี่ยนเอ็ดการ์ก็มาถึงก่อนเจกับเคมันได้หยิบกาแล็กซี่จากแมวและจับลอเรนเป็นตัวประกันเคบอกว่าเขายึดยานมันไว้แล้วและมันไม่มีทางหนีออกจากโลกได้แต่มันก็จับลอเรนและกระโดดหนีไปมันกลืนกาแล็กซี่ลงท้องขโมยรถแท็กซี่และบังคับให้ลอเรนขับออกไปเคกับเจกลับมาที่ฐานเซตก็บอกว่าพวกอากิเลียนให้เวลาหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่ส่งกาแล็กซี่ให้มันจะทำการระเบิดโลกเคก็รีบไปหาแมลงแต่ก็ไม่เจอเจหันไปเห็นรูปของงานแสดงสินค้าโลกที่มียานเก่าแก่อยู่เลยรีบบอกเคจากนั้นทั้งคู่ก็รีบขับรถออกมาเคขับรถลงอุโมงค์ไปเจอเข้ากับรถติดเขาได้บอกให้เจกดปุ่มสีแดงและรถก็มีไอพ่นออกมามันสามารถขับไต่กำแพงได้ทั้งคู่ขับรถมาถึงงานแสดงสินค้าและเห็นว่าเอเลี่ยนเอ็ดการ์ทิ้งลอเลนไว้และมันกำลังจะขับหนีไป เจและเคเลยใช้ปืนยิงยานมันจนตก พอประตูยานเปิดมันก็เดินลงมา พร้อมกับฉีกหนังของเอ็ดการ์ออกทำให้เห็นว่าร่างจริงของมันเป็นแมลงสาบยักษ์มันกินปืนของทั้งคู่ไป และตรงไปที่ยานอีกลำ เคหันไปบอกเจว่าอย่าให้มันขับยานออกไปได้ แล้ววิ่งไปดักหน้ามัน พร้อมกับยั่วโมโหบอกให้มันกินเขาแมลงสาบยักษ์ก็เลยกินเคเข้าไปทั้งตัว และเดินไปขึ้นยาน เจที่เห็นเลยพยายามเข้าไปหยุดมัน แต่ก็สู้แรงของมันไม่ได้เลย เจถูกโยนกระเด็นมาที่ถังขยะที่มีแมลงสาบอยู่ เจเริ่มเหยียบแมลงสาบทำให้มันโกรธและถือปืนลงมาหาเจ ในขณะที่มันกำลังจะจัดการเจ จังหวะนั้นเคก็ยิงปืนออกมาจากในท้องของมันทำให้ตัวมันระเบิด เจหยิบกาแล็กซี่ที่ตกที่พื้นขึ้นมา และยื่นให้เค จังหวะนั้นแมลงสาบยักษ์ที่เหลือแต่หัวก็กำลังจะกัดเจลอเลนก็ได้ใช้ปืนของเจยิงช่วยเขาไว้ได้ทัน ทั้งสามคนกลับมาที่หน้าฐาน เคได้ยื่นเครื่องลบความทรงจำให้เจ และบอกให้เจลบความทรงจำของเขา เคบอกว่าเขารับเจมาเป็นตัวแทนของเขา ไม่ใช่คู่หู และเขาอยากกลับไปใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา เจก็เลยต้องยอมลบความทรงจำของเค วันต่อมาหนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวเกี่ยวกับรถประหลาด ยานเอเลี่ยน และข่าวชายที่ฟื้นจากโคม่าที่กลับมาหาคนรักของเขา นั่นก็คือเคนั่นเองครับเจที่เห็นข่าวก็ยิ้ม และลอเลนที่ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่คนใหม่ก็เรียกเขา ทั้งคู่ก็ขับรถออกไปทำภารกิจใหม่ และหนังก็จบลงเป็นยังไงครับ สนุกใช่ไหมล่ะ กับหนังในตำนานอย่าง Men in Black หรือ เอ็ม ไอ บี ซึ่งเราจะนำมาสปอยทั้ง สาม ภาคด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากฟังต่อก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบอกเลยว่าอีกสองภาคไม่นานเกินรอแน่นอน